อด
ครับ
ค่ะ
คุณพิพัฒน์บอกว่ายังไง
คือเรื่องของการนั่งก็ผมได้ แจ้งได้เรียนให้คุณสรยุทธ์ไปแล้ว
ตัวคุณพิพัฒน์เคยบอกว่าครั้งหนึ่งเคยไปบอก first class
ผม เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางไปต่างประเทศตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆ
แล้วหลังจากนั้น สั่งเลยบอกไม่เอาแล้ว
ผมบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นสมมติว่าผมจะการที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเดินทางไปประชุมที่ดูไบที่ UAE ครั้งแรกไปกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผมนั่ง first class หลังจากนั้นผมนั่ง business ตลอดผมบอกว่าการที่นั่งใช้ระยะเวลาเพียงเท่านี้ ถามว่า first class กับ business class มันต่างกันตรงไหน
อืม
ผมก็ไม่ใช่คนตัวใหญ่ถ้าคนตัวใหญ่ก็อาจจะมีความจำเป็น ของผมก็ไซส์170ผมคิดว่า business มันพอสำหรับตัวผมแล้ว
อันนี้ดิฉันออก
ของตัวท่านรัฐมนตรี
มันไม่มีความจำเป็น
ตัวแทนท่านรัฐมนตรีได้จริงค่ะท่านรัฐมนตรีบินแค่ครั้งเดียวก็คือครั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีบิน business class มาตลอด
อันนี้ปกป้องเลยนะ
ใช่
แต่ว่าแต่กฎเกณฑ์มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ชัดเจนครับกฎเกณฑ์คือผมก็ตามมาตรา33นะครับว่าเขาให้สิทธิ เลเวลไหนชั้นอะไร
คือเรื่องนี้มันเป็นผู้ประกันตนไงมันไม่ใช่ภาษี
ดิฉันก็เลย
อันนี้มันเป็นเงินส่วนหนึ่งของเราที่จ่ายไปก็เลยมีความรู้สึกอะท่านตีนึกออกใช่ไหม
เข้าใจครับแต่ว่างบของการเดินทางเราได้มาจาก เราขอจากสำนักงบประมาณนะครับ มันจะเป็นเงินคนละส่วนกับเงินของ
ไม่ใช่เงินผู้ประกันตนแต่เป็นเงินภาษีค่ะ
ประกันสังคม มันเป็นเงินภาษีมันมาจากสำนักงบประมาณ
อ๋อ แม้กระทั่งกรณีของ
มันไม่ได้เกี่ยวกับประกันสังคม
ตัวนี้มาจากเงินภาษี
ใช่ครับ
แม้กระทั่งการดูงานเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ออกมาจากเงินภาษี
ครับแต่ว่างานการดูงานผมไม่แน่ใจและอันนี้ไม่กล้าตอบชัดนะครับแต่ว่าการที่ไปดูงานหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าการเดินทางเนี่ยงบการเดิน
ระดับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยมันจะมีงานอื่นควบไปด้วยถูกไหม
ถูกต้องครับ
หรือแม้กระทั่งอธิบดีคนสำคัญไปขยายตลาดแรงงานอะไรต่างๆ
ก็อย่างกรณีผมเพิ่งกลับเดินทางกลับมาจากฝรั่งเศสผมก็ไปประชุม OECD ซึ่งเขา ระบุเลยรัฐมนตรีต้องเป็นผู้เข้าประชุม
อืม
ถ้าไม่ต้องไม่รัฐมนตรีไม่ต้อง มาถ้าสามารถเปลี่ยนตัวได้ผมก็จะไม่เลือกที่จะไม่เดินทาง
อันนี้คือ business class เลย
Business Class ครับผมบินไปที่ฝรั่งที่เลยที่ไม่ใช่ที่ปารีสผมก็ Business Class เหมือนกัน
ค่ะ
เธอโอเคไหม
โอเคทีนี้เนี่ยดิฉันก็อยากจะฝากนะคะท่านรัฐมนตรีเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเพ <laughs> ราะว่าท่านรัฐมนตรีสามารถบิน first class ได้แต่ว่าท่านเลือกไม่บิน
ใช่
ดิฉันก็อยากให้สร้างบรรทัดฐานนี้ค่ะให้การใช้งบประมาณในรัฐมนตรีคนอื่นๆด้วยแน่นอนว่าท่านใช้สิทธิ์ได้เต็ม
ว่า
max แต่ว่าท่านสามารถเลือกได้ ว่าท่านจะใช้ลดลงมานิดนึงเพื่อประหยัดงบประมาณของประชาชนหรือว่าประหยัดเงินของผู้ประกันตน
อันนี้เป็นข้อเสนอ
ใช่นะคะนี่ท่านรัฐมนตรีเป็นตัวอย่างที่ดีบินครั้งแรกครั้งเดียวแล้วครั้งอื่นไม่เอาละ business พอเพราะว่า facility ทุกอย่างมันก็
เดี๋ยวผมขอพูดต่อนิดหนึ่งนะครับเรื่องของการไปดูงาน
เดี๋ยว
คือการไปดูงานมันก็ต้องแล้วแต่ คณะแล้วแต่ชุด
อืม
แต่ถ้าตัวผมไปดูงานนะครับ ผมจะมีองค์ประกอบไปด้วย
อืม
เช่นสมมติว่าผมไป ดูงานที่ประเทศ สวีเดนกับเอสโตเนีย
ปิดของไอ้ อืมเชิญนะ
ผมบอกเลยนะครับว่าผมไปดูงาน ในเรื่องอะไร
อืม
ในเรื่องของประกันสังคม
อืม
ผมก็บอกว่า คุณช่วยกรุณาเอาคนที่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนพ่วงผมไปด้วย
อืม
เพราะผมจะต้องไปให้มันคุ้มค่าที่สุดเราก็อยากจะดูว่าเอ้ยถ้าเราไปประเทศใดก็แล้วแต่เรามีลงทุนในประเทศนั้นไหมถ้ามีลงทุนขอให้ นำนักลงทุนไปกับเรา ข้าราชการที่ดูแลเรื่องของการลงทุนไปกับผมซึ่ง ผมจะไม่ชวนนะครับอนุลงทุนหรืออะไรพวกนี้เพราะผมถือว่านั่นเป็นเรื่องของบอร์ดซึ่งเขาจะไปเป็นเรื่องของเขา
อ่า หมายถึง
แต่ผมจะเชิญเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการที่ดูแลโดยตรงไปกับผมเพราะอะไรครับการลงทุน ขั้นสุดท้ายก็คือเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้พิจารณาและไปลงทุนในหน่วยลงทุนต่างๆซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็จะบอกว่าผมจะไม่เคยไปไม่ชอบไปกับบอร์ดนะถ้าไปกับบอร์ดก็คือบอร์ดเขาไปงานของเขาเชิญผมร่วมด้วยอย่างนั้นผมไป
อ่า เข้าใจ เรื่องนี้จะเห็นว่าคุณ